ในเรื่องของการปราบปรามกันบ้าง ท่านมท.1ค่ะ มีการนำทีมปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองไปบุกทลายบ่อนพนันขนาดใหญ่ที่นนทบุรีค่ะ ก็ไปพบนะคะเงินสดเนี่ยมากกว่า 4 ล้านบาท ชิปหมุนเวียนภายในบ่อนรวม 320 ล้านบาท มีนักพนันกว่า 328 คน เร่งเดินหน้าจัดระเบียบสังคมตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ช่วงค่ำวานนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยอธิบดีกรมการปกครองนำชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า 80 คนค่ะไปเข้าตรวจค้นจับกลุ่มบ่อนการพนันขนาดใหญ่ในพื้นที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านค่ะบอกว่ามีผู้มีอิทธิพลลักลอบเปิดบ่อนใหญ่ให้เล่นการพนันได้ 24 ชั่วโมงจนนำมาสู่การสืบสวนและเข้าตรวจค้นก็ไปพบเงินสดมากกว่า 4 ล้านบาท ชิปหมุนเวียนภายในบ่อนเนี่ยรวม 320 ล้านบาท และสามารถจับกุมนักพนันได้กว่า 328 รายนะคะ เจ้าหน้าที่นำตัวมาทำบันทึกจับกุมที่ที่ว่าการอำเภอบางใหญ่เพื่อดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ดำเนินคดีต่อไปค่ะสำหรับบ่อนแห่งนี้เนี่ยพื้นที่ประมาณ 2,000 ตารางเมตรด้วยกัน สามารถจอดรถได้ 100-150 คันนะคะ ภายในบ่อนมีระบบการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงก็คือมีกล้องวงจรปิด 30 ตัว ตั้งรับเลยเรื่องของการเข้าตรวจค้นจับกุมของเจ้าหน้าที่ตั้งรับเป็นอย่างดีนะคะส่วนการเล่นพนันภายในบ่อนก็มี 3 ประเภทด้วยกัน ก็ได้แก่การพนันกำถั่ว บาการ่า และเสือมังกรรวมทั้งหมด 13 วงพนัน นายอนุทินกล่าวว่าภารกิจครั้งนี้หากขยายผลไปถึงใครก็จะดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นรวมถึงเจ้าหน้าที่กรมการปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีก็มาลงพื้นที่มาแทบทุกหน่วยงานคงไม่มีใครกล้าช่วยเหลือขณะเดียวกันการปราบปรามบ่อนการพนันถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญตนเองได้มอบนโยบายจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายต้องมีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆทั้งการหาข่าวสืบสวนการเข้าถึงแหล่งผู้กระทำความผิดเพื่อเฝ้าระวังการกระทำผิดทางกฎหมาย ทั้งนี้หากประชาชนนะคะมีข้อร้องเรียนสามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ